ค่ะเรามาเล่นกับน้องหมูกันนะคะ เออกินข้าวอิ่มแล้วเหรอคะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เออกัดฟันเลย งัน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  กัดเลยกัดลูกหินเหรอเม็ดหินเหรอลูกกัดฟัน อืม อืม กินอิ่มแล้วนะคะเขาก็อยากให้เล่นด้วยนะคะก็ต้องมาเล่นด้วยเขานะคะนี่มาเล่นกับเขานะคะ อืม เอายืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนอึ๊บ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  อ่ะหอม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 กันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย หอมกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย หอมหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยหอมกันหน่อย กันหอมกันนะคะ หอมกันนะคะอุ้ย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  อุ้ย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 อืม อืม อืมอืมอีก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  อีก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  อีกอีกอีกนะคะกินข้าวอิ่มแล้วนะคะกินข้าวเรียบร้อยแล้ว หมดไปเป็นครึ่งกระมังนะคะ หมดเป็นหมดเป็นครึ่งกระมังแล้วเดี๋ยว เจอลูกหินอะไรก็กัดก็แก๊บก็แก๊บกินหินนะลูกมันเข้ามาอิ่มเลย มันเข้ามาอิ่มเลยลูก กินข้าวไม่อิ่มเหรอ เจ้าบุญรอดตัวน้อย มาทางนี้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 เล่นกันหน่อยเล่นกันมาเล่นกันเลยนะมาเล่นกันนะนี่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  นี่ยิ้มขึ้นหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่หนูกินข้าวอิ่มแล้ว ไอ้เจ้าหมูน้อยเจ้าบุญรอดกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ กลางคืนก็ถ้า เขาตื่นนะคะถ้าเขาตกใจอะไรนะคะจะต้องร้องอุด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 ยอมไม่ยอมนอนก็ต้องมาเล่นกับเขาสักพักหนึ่งเขาก็มาลูบแบบนี้นะคะมาลูบๆจับจับคำคำเขาแล้วก็เขาก็จะเอาหัวเขามาซุกตักเราสักพักหนึ่ง เราก็บอกว่าให้นอนนอนนอนได้แล้วนอนได้แล้วเขาก็จะมา ทำเป็นมุ้งนอนนะคะเอาปากคุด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 ทำเป็นที่นอนเขาก็จะนอนต่อนะคะ เมื่อคืนนี้ตื่นครั้งเดียว เออดีหน่อยได้หลับดีหน่อย <laughs> บางทีกวนตื่นสองครั้งสามครั้งนี่เราโอ้ยใจละ วันนี้คืนกลางคืนนี้หลับดี ฝนก็ตกทั้งคืนช่วงนี้นะคะฝนตก ฝนตกทั้งคืนเลย สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ